อุ้ย ใครเอ่ย น้องมินนี่นั่นเอง วันนี้มินนี่เป็น ไดโนเสาร์น้อย <laughs> เก๋วะ มินแบบทำหน้าแบบรำคาญนัตตี้ว่ะ รำคาญนัตตี้ใช่ป่ะ แบบเล่นอะไรก็ไม่รู้วันนี้มินนี่ออกไปข้างนอกมามินนี่ง่วงมาก ให้น้องนอนมินนี่นะคะเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านหลายคนเห็นในแฟนเพจแล้วนะคะ ก็ เป็นน้องชิวาว่าพันธุ์แท้เป็นแฟนซีนะคะ เป็นขน ขนเขาแบบหลายสีตัวนี้ตัวใหญ่ตัวเขาหนักมากตอน ตอนนัดเป็ดนัตตี้ไปรับน้องเขามาแบบตัวเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้แบบโตๆมากเป็นเพศเมียนะคะ ชื่อมินนี่น่ารักไหม น่ารักจังเลยมินนี่มองกล้องเลยลูก ดูตาตาพิมพ์มาก ง่วง ง่วง วันนี้นะคะ ไม่ได้มาทำอะไรไม่ได้มาอัปเดตมา <laughs> เปล่าอัปเดตให้ดูเล็กๆน้อยๆพอเบาๆวันนี้นะคะก็จะมาทำ คลิปวิดีโอซึ่ง ซึ่งตัวเองไม่ได้โดนแท็กมาเป็นคลิปวิดีโอแท็กตัวเองไม่ได้โดนแท็กแต่ไปเห็นชาวบ้านเขาทำมาเป็นของเมืองนอกเขาทำมา ก็เลยบอกเอ้ยมันน่าสนใจดีก็เลยมาลองไปทำในแบบของเรามั่งก็เลยทำเป็นแบบ เออแบบเห็นเขาทำก็เลยเราลองทำบ้างก็ดูแบบสนุกสนุกขำๆเนาะ วันนี้นะครับคลิปที่นัตตี้จะมาทำในวันนี้นั่นก็คือเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะนั่นก็คือเป็น Perfect Palette Tag นะคะแต่คลิปนี้เราไม่ได้มาแท็กใครเราก็ทำแบบ อารมณ์แบบสวยๆตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเลยดีวะแบบว่า palette ในฝันอย่างนี้เหรอเก๋เรากันเลย เอาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะก็คือเขาจะมีคำถามอยู่ประมาณ แปดข้อ มาถาม แล้วก็ให้เราตอบว่าเราชอบ หัวข้อนี้จะเป็น palette ไหนนะคะแต่เนื่องจากว่าเท่าที่นัตตี้ดูแล้วบางอย่างมัน ไม่จำเป็นมันไร้สาระมัน มันเยอะไปโอเคง่ายๆเราก็เลยเลือกเฉพาะมาประมาณแบบห้าข้อแล้วกันนะคะก็คือ เลือกเอามาอันนี้นะคะ มาดูที่ข้อแรกเลยกันดีกว่านั่นก็คือเป็น Best Packaging นะคะนั่นก็คือเป็น ตลับสวยงามนั่นเองง่ายๆไม่มีอะไรยากตลับสวยงามนัตตี้แน่นอนทุกคนต้องทายถูกที่นัตตี้มีนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Urban Decay fifteen Anniversary นะคะเป็น palette ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของ Urban Decay นะคะมีเป็นแบบ กล่องใส่ให้แยกนะคะหน้าตา palette ก็จะเป็นอย่างนี้มันจะสะท้อนนิดนึงนะ เปิดมาข้างขอบๆก็จะเป็นลายฉลุค่ะเปิดมาข้างในก็จะมีอายแชโดว์ทั้งหมด สิบห้า สีนะคะ อืมเป็น Limited Edition ไม่มีขายแล้วนะตอนนี้นะคะ เป็นสีที่ทำพิเศษออกมาเฉพาะของ fifteen Anniversary นะคะแล้วก็ตัวข้างล่างสามารถงัดได้นะคะ เป็นแบบเป็นแบบเป็นกล่องใส่อะไรได้อีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้ Best Packaging จริงๆเพราะว่าเลอค่าและหนักมากพกลำบากกลัวแตกกลัวแตกมากแต่มันสามารถงัดตรงนี้ออกไปได้ถ้าคุณมีวิธีนะก็คืองัดเราไปหาอะไรครอบอีกทีเอาแต่แผ่นนี้ออกไปก็ได้อยู่นะจ๊ะ อ่ะ มาถึงอันข้อต่อหัวข้อต่อไปนะคะนั่นก็คือ Best Color Payoff นั่นก็คือเป็น palette ที่สีสัน ติดทนชัดนะคะ คือ มันนัทมี palette อยู่ไม่กี่ยี่ห้อ แต่ถ้าเป็น Color Payoff อ่ะ นัทขอยกให้เป็นแบรนด์แล้วกันนะคะ นั่นก็คือเป็นแบรนด์ของ Urban Decay นั่นเองค่ะ คือ Urban Decay ทุก palette ทุกสี Color Payoff สีติดดีจริงๆ สีชัด ทายังไงได้อย่างนั้น เออ จริงๆ คือแบบว่า ถ้ายิ่งใช้ Eye Primer นะคะ มันก็จะยิ่งติดทน สีมันก็จะยิ่ง Pay off มากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ถามว่าเป็นมันเป็นแบรนด์ที่ Eyeshadow เนื้อสีแน่น เนื้อสีชัด แล้วก็ติดทนดีมากๆนะ ก็เลยยกให้เป็น Best Color Payoff นะคะ เลือกไม่ถูกว่าเป็น palette ไหน แต่ถ้าเป็นของ Urban Decay มั่นใจเลยว่าสีติดทนสวยชัดนะจ๊ะ อืม มาถึงข้อข้อที่ สาม นะคะ นั่นก็คือ Best for Travel นะคะ นั่นก็คือเป็นพกพาสะดวก อืม ถ้าพกพาสะดวกแล้วที่นัตตี้ใช้อยู่บ่อยๆนะคะ แล้วชอบเคยบอกไปแล้วเคยแนะนำไปแล้ว นั่นก็คือเป็นตัวนี้เลยค่ะ Urban Decay Naked Basic นะคะ อืม มันทำไว้จริงๆ ขนาดแค่นี้เองอะขนาดแบบไม่ถึงฝ่ามือเลย เล็กมาก แล้วข้างในนะคะก็เป็นอายแชโดว์ทั้งหมด หก เฉดสีที่เป็นโทนสี neutral สามารถพกไปได้หนึ่งสีและสามารถแต่งได้ทุกวัน มีสีที่เป็นเนื้อ matte หมดเลยนะคะ มีสี สีแรกที่เป็นเนื้อ frost อย่างเดียว นอกนั้นก็เป็นเนื้อ matte สามารถเพิ่มความเข้มได้ คือแบบว่าถ้าเป็น neutral ปกติชีวิตประจำวันก็จะใช้แค่สีช่องนี้ แต่ถ้าต้องการความเข้มหน่อยเขาก็มีสีดำเพิ่มให้เราสามารถทำเป็น smoky eye ได้ ถามว่าเป็นเนื้อ matte มันจะ matte มากไหมก็ไม่ได้มากนะ แต่ถ้าคือมันสามารถโอเคอะสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ เป็นอีก palette หนึ่งที่เหมาะแล้ว Best for Travel พกง่ายหนึ่งสิ่ง ใช้ได้ทุกวันนะจ๊ะ อืม มาถึงข้อต่อไปข้อที่สี่เป็น palette ที่ใช้น้อยที่สุด ใช้น้อยที่สุดเหรอ จริงๆ มันก็ใช้แบบ แล้วแต่คะหลังกันไปแต่ถ้าเป็น palette ที่ใช้น้อยที่สุดนัตตี้ว่าจะเป็น palette นี้ค่ะ Intuit Eye Color Palette นะคะ เป็นของยี่ห้อ Intuit สีที่สีที่นัตตี้ใช้นะคะ เป็นศูนย์สี่แลนแซนนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ข้างในจะมีกระจก คือจริงๆ อันนี้ก็พกได้หนึ่งสิ่งนะ แต่คือที่ใช้น้อยสุดเพราะว่าเป็น คือสีมัน mix กันแล้วแบบถามว่าโอเคมันมันก็โอเคนะแต่นัตตี้รู้สึกว่ามันแบบ มันวิงมากเกินไปอ่ะ คือสีช่วงโทนเนี้ยโอเคนะ สีส้ม สีขาว สีเหลืองเนี่ยเออวิงดี สีทองก็โอเค แต่รู้สึกว่าสีสีอันเนี้ย สีน้ำตาลเข้มเนี่ยมันเข้มออกเป็นดำมากเกินไป เออ คัดเบ้าทีแบบว่า ฟึบอะคือมาแบบฟึบอะคือต้องลงน้อยๆอะคือ คือเหมือนแบบตอนนั้นนัตตี้บอกออกไปข้างนอกเราใช้ใช้ palette เนี่ยเออน้องบอกโอฟาตาแน่นจริงๆบอกไม่ให้สีอะสีเนี้ยมันเข้มมากจริงๆ คือต้องลงเบามือนะ คือถามว่า palette เนี้ยมันโอเคไหมราคาถูกนะ โอเค แต่ถามว่าใช้น้อยสุดก็คงเป็นอันนี้อะค่ะ อืมมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะนั่นก็คือ Best Most เอ้ย ไม่ใช่ Best Most Used Lover อืม Loved สักอย่างก็คือเป็น palette ที่ชอบนั่นเอง คือถามว่าตัวนี้นัตตี้เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานนะคะ แล้วก็ คือค่อนข้างชอบชอบอยู่เหมือนกันคือ ไม่รู้สิ พอลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันชอบแล้วมันแบบ multi purpose อะคือมันใช้ได้แบบ หลายสิ่งแล้วมันครบใน palette เดียว นั่นเอง แล้วก็คือสามารถใช้ได้ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีก palette หนึ่งที่แนะนำนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เค เอ็ม เอ Professional Perfection Face Color Palette นะคะ ก็คือเป็น palette ของยี่ห้อ เค เอ็ม เอ นะคะ อันนี้นัตตี้ได้มาตอนไปเรียนแต่งหน้านั่นเอง เออ ก็คือไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ น่าจะราคาไม่ถึงพันนะ อันนี้ขอโทษด้วยจำราคาไม่ได้จริงๆนะคะ ก็คือเป็น palette นี้ มีเป็น palette ที่โอเค เป็นเป็นกระดาษแข็งๆนะคะ แล้วตรงนี้เป็นแม่เหล็กติดได้ เป็น palette ที่มีอายแชโดว์ทั้งหมด สามสิบ สี เห็นไหมสามสิบ สี แล้วก็มีเป็น blush on นะคะ อยู่ หก สีนะคะ เป็น palette ที่เป็นโทนเนื้อ matte ซะส่วนใหญ่นะคะ มี shimmer บ้างบางอย่างแต่ส่วนมากจะเป็นเนื้อ matte นะคะ มีครบทุกโทนสีเลย น้ำตาล ส้ม เขียว เหลือง ฟ้า น้ำเงิน ชมพู ม่วง ครบเลย คือเป็น palette ที่แบบว่า all in one อะแต่งได้ทุกงาน แต่งได้รอดทุกงานนะคะ เจอหน้าไหนอยากได้สีไหนมา ฉันจัดให้ได้ทุกสีนะคะ ก็คือ เป็นอีก palette ที่แบบครบเลย แล้วก็มี blush on สำหรับทุกโทนสีเลย เห็นไหม สามารถผสม mix กันได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ หกสี อืม ถามว่าจริงๆ อันนี้มันก็สามารถเอาไป mix กับ palette อื่นที่เราที่เราเรามีกันอยู่ได้นะ คือแบบ มันเอามาจาก shimmer ไป อันนี้ก็จะมีแบบข้อดีคือมีโทนสีที่เป็นโทนสี matte ค่อนข้างเยอะก็คือมา mix กับ shimmer ที่เรามีอยู่ได้ ก็คือเป็นแบบ ครบเครื่องแบบ กันตายอ่ะมี palette นี้รอดแล้ว palette นี้แนะนำนะจ๊ะ คือแบบรอด เนื้อสีอาจจะไม่ได้ชัดมากแบบแบรนด์แบบ Urban Decay แพงๆนะคะ แต่ถามว่าโอเคไหมโอเคนะจ๊ะ คือถามว่าติดดีก็ก็โอเคนะ ราคาแค่นี้แล้ว palette ขนาดนี้คือ ครบจบในหนึ่งเดียว แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยที่หาซื้อง่ายด้วยนะจ๊ะ อืม ก็หมดไปแล้วสำหรับ Best ไม่ใช่ Best Perfect Palette หรือว่า Palette ในฝันนั่นเอง นั่นก็คือเป็นการพูดถึง palette ทั้งหมดนะคะ ตามหัวข้อมาว่าอันไหนนัตตี้แบบเอ้ยว่ามันเห็นแล้วมันโอเค แล้วเราแนะนำนะคะ ก็มีทั้งหมดเท่านี้แล้วค่ะ ก็ คือไม่รู้แท็กใครนะ ไม่แท็กละกัน คือเอาเป็นแบบทำสนุกสนุกขำๆแล้วกันนะคะ ก็คือ วันนี้ก็มีเท่านี้แหละ มาแนะนำกันนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ